إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا أما بعد قال الله تعالى في القرآن العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم الحمد لله ขอบคุณอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราได้ยังให้เราได้มีชีวิต ได้มีชีวิตอยู่จนถึงวันนี้ ฮัมดุลิลลาห์ขอขอบคุณอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลลอฮ์ตะอาลานั้นได้ให้ทางนำให้ฮิดายัตให้เตาฟิกได้เรามาให้เราได้มารวมละหมาด จุมอะห์ ซึ่งเป็นการละหมาดที่อัลลอฮ์ ได้เป็นได้ลงให้เป็นฟัรดูเหนือบรรดามุสลิม ทุกคน นะครับ ฮัมดุลิลลาห์พี่น้องที่รักทั้งหลายวันนี้ถือว่าโอกาสที่เราได้มา รวมละหมาดจุมอะห์ และได้ฟังการ นะซีฮัตการตักเตือนผ่านคุตบะตุนจุมอะห์ หัวข้อที่จะ ให้ความรู้และก็ตักเตือนสะกิดใจพวกเรานั้นคือ ใครคือเพื่อนที่ดีที่แท้จริงในดุนยาและก็อาคิเราะห์ พี่น้องผู้ร่วมละหมาดจุมอะห์ทั้งหลาย เพื่อนเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด การคบคน การคบเพื่อน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราได้ตระหนัก ถึงความ สำคัญ เพราะเพื่อนคือตัวแปร เพื่อนคือสาเหตุที่ยิ่งใหญ่ สาเหตุสำคัญที่จะทำให้เรานั้นเดินทางอยู่บนหนทางที่ถูกต้อง หรือเราจะอยู่บนหนทางที่หลงผิด พี่น้อง ที่รัก พี่น้องผู้ร่วมละหมาดจุมอะห์ทั้งหลาย การคบเพื่อน เป็นสิ่งที่ ให้ร่องรอย ชีวิตของเราในดุนยาและก็เป็นสิ่งที่ให้ร่องรอยชีวิตของเราในโลกอาคิเราะห์เช่นเดียวกัน ถ้าหากว่าเราคบเพื่อนไม่ดี เพื่อนไม่ดีเหล่านี้จะนำพาเราไปสู่ความหายนะ ถ้าหากว่าเราคบเพื่อนดี เพื่อนของเราจะนำพาไปสู่ความสำเร็จ ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในอัลกุรอานซูเราะตุลฟุรกอน อายะห์ที่ยี่สิบเจ็ด ถึงยี่สิบเก้า อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่า ยะมะยะอุดดุซซอลิมุอะลายะดัย ในวันที่ผู้อาธรรมนั้นกัด กัดมือของเขา อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวลักษณะการกัดมือก็คือการเสียใจ นะครับ เขาเสียใจ ที่เขาได้ มีเพื่อน ที่อาธรรมในโลกดุนยาแห่งนี้ นะครับ เขาได้คบเพื่อนที่ทำชิริกต่ออัลลอฮ์ เขาได้พบเพื่อนที่ปฏิเสธศรัทธาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เขาได้คบเพื่อนที่ เป็นเพื่อนที่ไม่ ไม่ได้อยู่ในทางนำไม่ได้รักท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และเขาได้กล่าวต่อหน้าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายะกูลูยาไลตันตะคัตตุมะอัรรอซูลิซะบีลา ได้กล่าวถึง ในสภาพที่เสียใจโอ้อนิจจาเอ๋ย ทำไมทำไมฉันถึงไม่ปฏิบัติตามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ทำไมฉันไม่ได้เอาสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาเป็นแบบอย่าง ยาไวละตาไลตานี ลัม อัตตะคิดฟุลานันคอลีลาทำไมถึงฉันต้องไปเลือกคนนั้นคนนี้ มาเป็นเพื่อน มาเป็นผู้เดินทางรวมทางดุนยาไปสู่อาคิเราะห์ ทั้งๆที่ว่าฉันรู้ว่าละกัดดอลอะฎอลละนีอานิซิกรี ทั้งๆที่ว่าฉันรู้ว่าเขานั้น นำพาและก็หันเห ฉันออกจากการรำลึกถึงอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะกานะวะกานะชัยฏอน ลิลอินซานิคอซูลา ในวันที่ เราไม่สามารถที่จะเอาผิดกับชัยฏอนได้ เพราะในวันนั้นชัยฏอนวิ่งหนีออกจากเรา คือเป็นวันที่เรานั้นเสียใจ ที่เราไม่สามารถที่จะหาคนผิดได้ ฉะนั้นวันนี้พี่น้องที่รักทั้งหลายก่อนที่เราจะคบใคร เราต้องแลคน ว่าเขาผู้นั้นนั้นเป็นผู้ที่ทำให้เรารำลึกถึงอัลลอฮ์หรือไม่ ถ้าไม่เช่นนั้นแล้วเราจะเป็นศัตรูกันตลอดชีวิต วันนี้เราอาจจะเป็นเพื่อนซี้กัน วันนี้เราอาจจะเป็นบัดดี้กัน วันนี้เราอาจจะเป็นสหายกัน แต่สักวันหนึ่งถ้าหากว่าเรา ยังฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยสาเหตุการจักจูงของเพื่อนนั้น อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในซูเราะตุอัซซัครอฟ อายะห์ที่หกสิบเจ็ดว่าอาคิลอัลอาคิลลายะมะอิดินบะดุฮุมลิบะดินอะดู อิลลัลมุตตะกีน อัลอาคิลละหมายถึงว่าคนที่รักกันในดุนยา ในวันนั้น บะดุฮุมลิบะดิน นะครับคนที่รักกันในวันนั้น เขาจะเป็นศัตรูกัน เพราะอะไรล่ะเพราะเขารักกันในหนทางที่ไม่ถูกต้อง รักกันบนหนทางของชัยฏอนมารร้ายที่ถูกสาปแช่ง รักกันบนหนทางของการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในวันที่เขาไปยืนชี้หน้า และแสดงความเกลียดชัง การเป็นศัตรูกัน อิลลัลมุตตะกีนเว้นแต่ผู้ที่ตักวาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่เขารักกันทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ เพราะบุคคลเหล่านี้คืออัตตะอาวุนอะลัลบิรริวัตตักวา บุคคลเหล่านี้เขาช่วยกันบนหนทางของการ ตักวา บนหนทางของความดี เรียกร้องกันไปสู่การละหมาด เรียกร้องกันไปสู่การบริจาค เรียกร้องกันไปสู่หนทางที่ดีงาม วะลาตะอาวานุอะลัลอิสมิวัลอุดวาน และพวกเขาทั้งหลายนั้นจะห่างไกล ช่วยกันห่างไกลจับมือกันห่างไกลในสิ่งที่เป็นมาอาซี ในสิ่งที่เป็นการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นพี่น้องที่รักทั้งหลายเมื่อโทษของมันนัก ทางดุนยาและก็อาคิเราะห์แล้ววันนี้เราจะจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องเลือกคนดี เลือกเพื่อนที่ดี นะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามาซาลุนญะลีซิศศอลิฮ์วะญะลีซิสซู กะมาซาลิศอฮิบิลมิสกิวะกีริลฮัดดาดนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอุปมาอุปไมย เพื่อนที่ดีและเพื่อนที่ไม่ดีนั้นเปรียบเสมือน คนค่ายน้ำหอมและคนตีเหล็ก ช้างที่ค่าย แม่พอคาบที่ค่ายน้ำหอมกับช้างตีเหล็ก ลายะดามุกะมินซอฮิบิลมิสกิอิลลาอิมมาตัชตะรีฮิเอาตะจิดุรีฮะฮู ในวันที่เราเข้าไปร้านน้ำหอมพี่น้องที่รักทั้งหลาย นะเราจะได้รับกลิ่นของความหอมถึงแม้ว่าเราจะไม่ซื้อน้ำหอมสักทีก็ตาม เช่นเดียวกันเพื่อนที่ดีของเรา เราได้นั่งคุยกับเขา เราไปมาหาสู่กับเขา นะครับเขาได้ ตักเตือนเราในยามที่เรานั้น ผิดพลาด นะครับ เขาได้สะกิดใจเราในยามที่เรานั้น มีความผิดต่อ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะกีรุลฮัดดาด ยุฮริกุบะดะนะกะเอาซาบะกะ แต่ว่าเพื่อนที่ไม่ดีนั่น มันมี ร่องรอยที่ไม่ดีให้กับเรา ทุกครั้งที่เราเข้าไปในร้านตีเหล็กเรือช่างกำลังตีเหล็กอยู่เนี่ย พี่น้องที่รักทั้งหลาย ถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้ถูกปั่นไฟ หรือว่า เปลวไฟ เราก็อาจจะได้รับ กลิ่นของควันไฟ ในเสื้อผ้าของเรา นะครับเช่นเดียวกันพี่น้องที่รักทั้งหลายคนที่ไม่ดี ถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้ เป็นสหายกัน ลึกซึ้งแต่สิ่งที่จะประสบกับเรานั้นก็คือนิสัยที่ไม่ดีเช่นเดียวกัน พี่น้องที่รักทั้งหลาย นั่นคือการตักเตือนของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฉะนั้นถ้าหากว่าเรามีอาหาร ระหว่างคนดีกับคนที่ไม่ดีระหว่างคนที่มีอีมานกับคนที่ไม่ไม่มีอีมานนั้นนบีให้เราเลือกคนที่มีอีมานก่อนที่จะกินอาหารจาก จากนะ อาหารจากทรัพย์สินสมบัติของเรา เหลือคนที่เขาตักวาก่อน เพราะการตักวานั้น เมื่อเขากินไปแล้วเขาเขาไปละหมาด เมื่อเขากินไปแล้ว เขาได้ดุอาต่อ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเรา ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าลาตุซอฮิบอิลลามุมินัน ท่านทั้งหลายอย่าได้ ทำคนหนึ่งเป็นเพื่อนนอกจากคนคนนั้นจะต้องเป็นผู้ที่ศรัทธา วะลายะ วะลายะกุลุตออามะกะอิลลัตตะกี และอย่าได้ให้มีการกินอาหารจากท่าน เว้นแต่ผู้นั้นคือต้องเป็นผู้ที่ตักวาเท่านั้น นี่คือเป็นการเตือนของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าการที่เราให้อาหารกับคนที่ดีๆนั้น เราจะไม่ขาดทุนทางดุนยาและก็อาคิเราะห์ แต่ในขณะหนึ่งถ้าหากว่าคนลำบากยากจนถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่ไม่ดีสักทีก็ตาม อันนั้นคือเป็นฮักเป็นสิทธิของเขาที่เราจะต้องให้นั่นเป็นเรื่อง สิทธิมนุษยชน พี่น้องที่รักทั้งหลาย ฉะนั้น การคบเพื่อนของเรานั้น ถ้าหากว่าลูกของเรา เราอยากจะรู้ว่าเขาคือใคร หรือใครก็แล้วแต่ที่เราอยากจะรู้ว่าคนนั้นคือใคร ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอันมัรอุอะลาดีนคอลีลิฮิคนหนึ่งนั้น จะมีอัคลากมีมารยาทเหมือนกับเพื่อนของเขา ฟัลยันซุรอะฮัดุกุมมัยยุคอลิล จงแลว่าเพื่อนของเขาคือใคร ถ้าหากว่าเขาคบกับเพื่อนที่กินเหล้า โอกาสในการที่เขาจะกินเหล้ามี ถ้าหากว่าเขาคบกับเพื่อนที่ซินา โอกาสในการที่จะก็มีนิสัยในการทำซินามี ถ้าหากว่าเขาคบเพื่อนผู้ที่ลักขโมยผู้ที่ฉ้อโกง เขาก็อาจจะมีนิสัยหรือลักษณะของผู้ที่ฉ้อโกงเช่นเดียวกัน พี่น้องที่รักทั้งหลาย ฉะนั้นวันนี้ เราเข้าใจแล้วในศาสนาของอันอิสลามที่ได้สอนให้เรา ได้รู้จักการคบหาเพื่อนของเรา ฉะนั้นเพื่อนที่แท้จริงนั้นเพื่อนที่เราแล้วว่าเขานั้น ในขณะที่เราตกทุกข์ได้ยาก เขาเป็นหนึ่งเดียวกับเราไหม หรือว่าเขาเขาเราเขาคบกับเรานั้นเขาเหลือคบกับเราในวันที่เราสบาย แต่ในวันที่เราลำบากเขาหนีออกไปจากเรานั่นคือไม่ใช่เพื่อนที่แท้จริง ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าอันมุมินลิลมุมิน กันบุญญาน ผู้ศรัทธาต่อผู้ศรัทธานั้นเปรียบเสมือนเรือนร่างเดียวกันเปรียบเสมือนตึกรามบ้านช่อง เดียวกันยาชุดดูบะดุฮุมบะฎอเราจะต้องยึดซึ่งกันและกัน นะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะชับบะกะบัยนะอัศอบิอิฮิ รอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับได้ประสานมือของท่าน ได้ประสานมือของท่านเพื่อให้ซอฮาบะห์ทั้งหลายได้รู้ว่านี่คือมุสลิม นี่คือเพื่อนที่แท้จริง เพื่อนที่ไม่ทิ้งไม่ทิ้งกัน ตัวอย่างท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ตัวอย่างของบรรดาซอฮาบะห์ที่ เราได้เรียนรู้และทำความเข้าใจ กับบรรดาชาวมุฮัจิรีนและชาวอันซอร พี่น้องที่รักทั้งหลาย ชาวมุฮัจิรีนที่อพยพจากนครมักกะฮ์เนี่ยเขาไม่มีอะไรเลย เปล่าสักน้อยก็บางคนไม่มีอูฐสักตัวก็ไม่มีลาสักตัวก็ไม่มีทรัพย์สินเงินทองก็ถมไว้ที่มักกะฮ์หมด บางคนถมลูกถมเมียไว้ที่มักกะฮ์ แต่พวกเขาทั้งหลายได้เดินทางมาสู่เมืองมะดีนะห์พี่น้อง คำแรกที่เขาได้พูดกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เขาได้พูดกับท่านนบีว่ายารอซูลุลลอฮ์มารอไอนามิสละกอมินกอดิมนาอะลัยฮิมอะฮซะนัน บัซลัมมินมินกะซีริน โอ้รอซูลเอ๋ยเราไม่เคยเห็นกลุ่มชนใด ที่เสียสละ สิ่งที่มีอยู่ที่เขาเนี่ย ให้กับพวกเรา ในยามที่เราไม่มีอะไรเลย วะลาอัสนะมุวาซาตินฟีกอลีลินบางคนนี่ไม่มีอะไรเลยแต่ยอมในการที่จะเสียสละ ทรัพย์สินเงินทองของเขาให้กับบรรดาชาวมุฮัจิริน แม้กระทั่งบางคนนี่มีภรรยาหลายคนยอมที่จะหย่าภรรยาให้กับพี่น้องของเขาที่ อพยพ นะหย่าภรรยา หนึ่งคนให้กับพี่น้องของเขาที่อพยพมาจาก นครมักกะ คนที่มีดินก็แบ่งดินให้ คนที่มีอูฐก็แบ่งอูฐให้ คนที่มีทรัพย์สินเงินทองพี่น้องที่รักทั้งหลายยอม ทำไม่ใช่ทำเพื่อผลประโยชน์ และไม่ได้รังเกียจผู้ที่เดินทางมาจากนคร มักกะฮ์ นั่นคือความเป็นพี่น้อง นะครับ นั่นคือความเป็นพี่น้องบางคนชาวมุฮาญิรินบางคนเช่นอับดุลรอฮ์มานบินอัฟ มาจากนครมักกะฮ์ ชาวอันซอรนำเสนอ ทรัพย์สินเงินทองให้แกไม่เอาแกแกบอกว่าในตลาด แกซื้ออินทผลัมซื้อของไปขายในตลาดจนกระทั่งอัลลอฮฺตะอาลาให้อับดุลเราะห์มานบินอุฟเนี่ยกลายเป็นเศรษฐี ในวันที่ฐานเสียชีวิตพี่น้องที่รักทั้งหลายทรัพย์สินของฐานเกือบทั้งหมดนั้น บริจาคใช้จ่ายไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จนกระทั่งชื่อของฐานนั้นถูกบันทึกในหน้าประวัติศาสตร์ว่าอับดุลเราะห์มานบินอูฟ จากคนที่มาจากศูนย์นั้น ได้รับความบารอกัต ได้รับเกียรติกับผู้ที่ อีมานนะครับมีเพื่อนที่ดีของชาวอันซอร นะครับนั่นคือสิ่งที่ อิสลาม ประวัติศาสตร์ได้บันทึกเอาไว้ และเพื่อนที่ดีพี่น้องที่รักทั้งหลายเพื่อนที่กันหันหน้าเข้าหาเราในยามที่เราเดินไม่ได้ เขาจะเป็นตีนให้กับเรา ในวันที่เราตาไม่เห็นเขาจะเป็นตาให้กับเรา ในวันที่เราไม่มีเงินเขาจะเป็นกระเป๋าให้กับเรา ในวันที่เราไม่มีเพื่อนเขาจะเป็นสหายให้กับเรา ในวันที่เราป่วย เขาจะวิ่งมาหาเรา เพราะเขารู้ ว่าผลบุญของการเยี่ยมผู้ป่วยนั้น มันมากขนาดนับพี่น้องที่รักทั้งหลาย หะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูลนบีได้กล่าวว่ามามิมมุสลิม ยะอูดุมุสลิมันกุดวะตันอิลลาศ็อลลาอะลัยฮิซะบะอูนะอัลฟมะละกินฮัตตายุมซียะ นะครับนบีบอกว่ามุสลิมต่อมุสลิมนั้น เมื่อมีการเจ็บไข้ได้ป่วยเขามีมีไปกันเขาจะไปเยี่ยมเยียนซึ่งกันและกัน ผู้ที่ไปเยี่ยมเยียนนั้นอัลลอฮฺตะอาลาจะให้มาลาอิกะฮ์ นะครับ เจ็ดเบิ้ลมาลาอิกะฮ์ นะดุอาให้กับเขา ถ้าก็ไปเยี่ยมตอนเช้า นะครับ มาลาอิกะฮ์จะดุอาให้กับเขาจนกระทั่งถึงตอนเย็น ถ้าเขาไปเยี่ยมตอนเย็น มาลาอิกะฮ์เจ็ดเบิ้ลมาลาอิกะฮ์นั้น ศอลาวาต ดุอาให้กับเขา จนกระทั่งถึงยามเช้า พี่น้องที่รักทั้งหลาย นะมาลาอิกัตผู้ผู้ที่สะอาดบริสุทธิ์ ไม่มีบาป แต่ดุอาให้กับผู้ที่ไปเยี่ยมเยียนพี่น้อง ฉะนั้นพี่น้องที่รักทั้งหลาย วันนี้เราต้องรักกันเพื่ออัลลอฮ์ และวันนี้เราก็ต้องจากกันก็เพื่ออัลลอฮ์เช่นเดียวกัน คนคนนี้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะให้มีสถานที่หนึ่งในวันที่ไม่มีร่มเงา เยามาลาซิลละอิลลาซิลลุในวันที่ไม่มีร่มเงาก็คือวันมะฮชัร คนที่รักกันเพื่ออัลลอฮ์ และคนที่จากกันเพื่ออัลลอฮ์ พี่น้องที่รักทั้งหลาย ฉะนั้นเราอยู่บนโลกดุนยาแห่งนี้ ในฐานะที่เราเป็นผู้ศรัทธา เราจะต้องรักกันเพื่ออัลลอฮ์นำพาไปสู่อาคิเราะห์ นะครับแล้วก็เราต้องจากกันก็เพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะกูลุกอลิฮาซา อัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุม วะซาริมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮ์อินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม